สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FinSight AI ที่เจาะลึกทุกเรื่องการเงินและการลงทุนกับ เอ ไอ ครับ ผม ที โอ ครับ
และมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่หลายคนเริ่มกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับมินตรา และเมื่อพูดถึงหุ้นโรงพยาบาลชื่อใหญ่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ย เราก็คงหนีไม่พ้น สอง ยักษ์ใหญ่ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ นั่นก็คือบำรุงราษฎร์หรือ BH และกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ สองโรงพยาบาลนี้เป็นเหมือนพี่ใหญ่ในวงการเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับนักลงทุนแล้วคำถามคือ ใครน่าลงทุนกว่ากัน วันนี้ FinSight AI จะมาช่วยวิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทั้งสองบริษัทแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มที่ BH หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะโรงพยาบาลระดับพรีเมียมที่มีชื่อเสียงระดับโลก ดึงดูดผู้ป่วยต่างชาติจำนวนมาก เน้นการรักษาโรคซับซ้อนและบริการเฉพาะทางที่มีคุณภาพสูงมากครับ
ส่วน BDMS หรือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ เป็นเครือโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีโรงพยาบาลในเครือกว่า ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำอย่าง โรงพยาบาลกรุงเทพ สมิตเวช และพญาไท ครอบคลุมผู้ป่วยทุกกลุ่มตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงพรีเมียม
ฟังดูแล้วก็มีความแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ และถ้าเราจะเรื่องเจาะลึกในแง่ของปัจจัยพื้นฐานอะไรที่น่าสนใจบ้างครับมินตรา
ปัจจัยแรกที่เราจะดูกันก็คือ โมเดลธุรกิจและกลุ่มลูกค้าค่ะ BH อย่างที่ ที โอ ว่าไป เน้นลูกค้าต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มตะวันออกกลางและอาเซียน รายได้หลักมาจากผู้ป่วยที่เข้ามารักษาโรคซับซ้อน หรือทำหัตถการพิเศษ ค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูงทำให้มีอัตรากำไรต่อหัวสูงมากค่ะ
ส่วน BDMS เนี่ยมีฐานลูกค้าที่กว้างกว่ามากทั้งคนไทยและต่างชาติครอบคลุมทุกระดับ ตั้งแต่ประกันสังคมไปจนถึงระดับบน โรงพยาบาลในเครือมีการกระจายตัวทำให้มีความยืดหยุ่นและรองรับความต้องการที่หลากหลายมากกว่าครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะว่า BH เน้นพรีเมียม ส่วน BDMS เน้นครอบคลุม ทีนี้มาดูเรื่องที่นักลงทุนให้ความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือผลประกอบการและอัตรากำไรกันบ้างค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา BH มีอัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรสุทธิที่ค่อนข้างสูงกว่า BDMS อย่างสม่ำเสมอครับ เพราะว่าเน้นบริการเฉพาะทางและมีอำนาจในการกำหนดราคาที่สูงกว่าครับ
ก็คือสามารถชาร์จค่าบริการได้แพงกว่านั่นเอง แต่ BDMS เองก็ไม่ได้แย่นะคะ ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าและมี Economies of Scale ทำให้สามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดีในภาพรวม และแม้กำไรต่อหัวจะน้อยกว่า แต่ก็ชดเชยด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการที่มากกว่านั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลยครับมินกา
ทีนี้มาดูเรื่องที่นักลงทุนให้ความสนใจกันมากกว่านะครับ การเติบโตในอนาคตบ้างครับ
BH การเติบโตของ BH ขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ และการดึงดูดผู้ป่วยต่างชาติ ซึ่งหลังโควิด สิบเก้า กลับมาคึกคักอย่างเห็นได้ชัดเลย นอกจากนี้ยังมีการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมการรักษาใหม่ๆ เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดพรีเมียม
ส่วน BDMS เนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตจากการขยายเครือข่ายโรงพยาบาล การเข้าซื้อกิจการ และการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพ เช่น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ คลินิกเฉพาะทาง หรือธุรกิจยา ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เน้นการเติบโตแบบครอบคลุมและยั่งยืนครับ
น่าสนใจมากค่ะ BDMS นี่เหมือนปลาใหญ่ที่กินปลาเล็กไปเรื่อยๆ เพื่อขยายอาณาจักร ส่วน BH ก็เน้นยกระดับคุณภาพให้โดดเด่นไม่เหมือนใครเลย ทีนี้มาถึงประเด็นที่นักลงทุนต้องพิจารณาเลยก็คือ ความเสี่ยงค่ะ
สำหรับ BH เนี่ยความเสี่ยงหลักๆ ก็คือการพึ่งพิงผู้ป่วยต่างชาติเป็นหลักทำให้มีความผันผวนสูงหากเกิดวิกฤตการณ์ที่กระทบกับการเดินทางระหว่างประเทศ เช่น โรคระบาดหรือความไม่สงบทางการเมืองในภูมิภาค นอกจากนี้การแข่งขันในตลาดโรงพยาบาลพรีเมียมก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยครับ
ส่วน BDMS ด้วยขนาดใหญ่ก็มีความเสี่ยงในการบริหารจัดการเครือข่ายโรงพยาบาลที่กว้างขวาง และอาจมีความเสี่ยงจากการควบคุมคุณภาพบริการให้ได้มาตรฐานเดียวกันในทุกสาขา รวมถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดโรงพยาบาลในประเทศค่ะ
สรุปสั้นๆ ก็คือ BH มีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก ส่วน BDMS มีความเสี่ยงจากการบริหารจัดการภายในและภาวะการแข่งขันในประเทศนั่นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นมินตราคิดว่านักลงทุนควรจะมองหาหุ้นตัวไหนมากกว่ากันคะ
คำถามนี้ยากมากเลยครับทีโอ เพราะว่าทั้งสองตัวมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันอยู่ที่สไตล์การลงทุนของแต่ละคนเลยครับ
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ชอบหุ้นที่มีคุณภาพสูง มีอัตรากำไรยอดเยี่ยม และเชื่อมั่นในการฟื้นตัวของ Medical Hub ในระยะยาว รวมถึงยอมรับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกได้ BH อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่มองหาความมั่นคง การเติบโตแบบครอบคลุม มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี และมีศักยภาพในการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง BDMS อาจจะตอบโจทย์มากกว่าครับ
ฟังแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ที โอ สรุปแล้วทั้ง BH และ BDMS ต่างก็เป็นหุ้นโรงพยาบาลที่แข็งแกร่ง มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนแต่ละท่านให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากกว่ากันค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือการศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ทำความเข้าใจโมเดลธุรกิจ ผลประกอบการและความเสี่ยงของทั้งสองบริษัทก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเลือกตัวไหนก็ตาม
และอย่าลืมติดตามข่าวสารและแนวโน้มของอุตสาหกรรมสุขภาพอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เพราะโลกของการลงทุนไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ
สำหรับวันนี้ FinSight AI ต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ